หนังสือลาออกในทางกฎหมายคือหนังสือแสดงเจตนา ที่จะบอกเลิกสัญญาโดยลูกจ้าง แต่ถ้าภาษาที่ผมเรียกก็คือหนังสือสละสิทธิ์ที่จะเรียกรับประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อไรที่คุณเขียนใบลาออกคุณจะเสียสิทธิ์ดังต่อไปนี้ ใบลาออกจะทำให้คุณเสียสิทธิ์หนึ่ง ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตราสิบเจ็ดหรือค่าตกใจนั่นแหละ หนึ่งรอบการจ่ายเงินถ้าทำงานรับเงินเป็นรายสิบห้าวันคุณจะได้รับอย่างน้อยสิบห้าวัน ถ้าทำงานรับเงินเป็นรายสามสิบวันคุณจะได้รับอย่างน้อยสามสิบวัน สอง สิ่งที่คุณจะเสียไปก็คือค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปด คุณสมบัติตามอายุงาน อายุงานหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แต่ไม่เกินหนึ่งปีคุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยสามสิบวัน อายุงานหนึ่งปีไม่เกินสามปีคุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยเก้าสิบวันอายุงานสามปีไม่เกินหกปีคุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยหนึ่งร้อยแปดสิบวัน อายุงานหกปีไม่เกินสิบปี คุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยสองร้อยสี่สิบวันอายุงานสิบปีไม่เกินยี่สิบปีคุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยสามร้อยวัน อายุงานยี่สิบปีขึ้นไป คุณจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยสี่ร้อยวัน อันนี้คือสิ่งที่คุณจะเสียไปถ้าคุณเขียนใบลาออก สาม คุณจะเสียสิทธิ์เกี่ยวกับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานของประกันสังคมด้วยเพราะถ้าคุณถูกเลิกจ้างคุณจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือหกเดือนนั่นเองแต่ถ้าคุณเขียนใบลาออกตามที่นายจ้างบอกคุณจะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบวันเท่านั้นเอง สิทธิที่สี่ที่คุณจะเสียไป สิทธิในการฟ้องเรียกรับค่าเสียหายตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานมาตรา สี่สิบเก้า ในกรณีที่คุณถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม คุณสามารถฟ้องเรียกรับค่าเสียหายได้ โดยปกตินะครับคำวินิจฉัยของศาลสั่งจ่าย ตามอายุงาน ปีละหนึ่งเดือน ทำงานมาแล้วยี่สิบปีคุณจะได้เพิ่มอีกยี่สิบเดือน สมมุติคุณอายุงานยี่สิบปีคุณได้ค่าชดเชยมาแล้วสี่ร้อยวัน แล้วคุณจะได้จากค่าเสียหายอีกยี่สิบเดือน มหาศาลเลยนะครับเยอะแยะมากมายค่าเสียหายตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานนี่แหละที่นายจ้างเขากลัว เขาเลยต้องการหนังสือลาออกจากคุณ เขายอมจ่ายค่าชดเชยแต่เขาใช้คำว่าเงินช่วยเหลือ เพื่อแลกกับหนังสือลาออกที่ คุณจะต้องเขียนให้เขาเพราะถ้าคุณเขียนหนังสือลาออกปุ๊บ คุณก็จะเสียสิทธิ์ที่ผมกล่าวมาทั้งสี่สิทธิ์โดยทันที